กลัวเป็นบ้าสาวสุดฮ็อตเปิดใจผ่านสื่อ เผยสาเหตุรักพังเพราะเป็นฝ่ายบอกเลิก เป็นนักร้องสาวซุปตาร์อีกคนของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับหญิงลีศรีจุมพล โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ออกรายการสามแซ่บพูดคุยกับพิธีกรหนุ่มกรรชัยในบางช่วงบางตอนของรายการ หญิงลีได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักว่าความรักพังเพราะเราตัดสินใจหยุดให้ตัวเองรักเขา ให้เราหยุดคลั่งรักเขา หยุดความรักครั้งนี้ที่เราไม่มีความสุข คือยังรักมาก หยุดเพราะรักเขามาก หยุดเพราะรักเขามากเกินไป ต้องให้ตัวเองหยุด เดี๋ยวเราจะเป็นบ้าก่อน เสียบุคลิกภาพเกินไป เราเป็นโรคซึมเศร้าวากไปไม่น่ารัก หนุ่มกรรชัยได้ถามต่อว่า แสดงว่าเขาไม่ได้ขอเลิกคุณ แต่คุณไปขอเลิกเขา หญิงลี หนูไม่ขอเลิก ก็ประกาศเลิกเลย เพราะการที่ขอเลิก สิบถึงยี่สิบ ครั้ง เวลาเขามาง้อหนูก็จะคืนดีใจอ่อน ก็ประกาศเลิกเลย ให้ศักดิ์ศรีค้ำคอ เราไม่สามารถจะกลับไปได้ ถมน้ำลายรดหน้าตัวเองไม่ได้ ต้องให้สังคมเป็นพยาน หนุ่มกรรชัย เราอยู่กับเขาชีวิตเราไม่ดีหรอ หญิงลีไม่ได้ดั่งใจ เราคาดหวังในสิ่งที่เราอยากให้เหมือนวันแรก พอมีอะไรผิดหวัง เรามีปัญหากันซ้ำซ้อน ทำให้หญิงบั่นทอน เป็นภาวะซึมเศร้า มีปัญหาหน้าบูด เปิดพัดลมเบอร์สาม ออกรายการทีวีหญิงต้องสนุกค่ะ ขึ้นเวทีหญิงก็สนุกค่ะ แฟนๆค่ะ แต่พอเปลี่ยนรถขึ้นรถตู้ เราก็เครียด ใจลอยกินข้าวก็ลืมตักใส่ปากเป็นอัตโนมัติ แต่ตอนนี้ไม่เครียดแล้ว ร่าเริงแจ่มใสดีปกติดีมาก